ถ้าคนไทยได้ยินเสียงนี้คนไทยต้องภูมิใจ ล่าสุดนะคะ มีหนุ่มฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นชาวอังกฤษเนาะเมื่อวานเนี้ยนุดาวมีโอกาสได้นำเสนอข่าวเขาแต่ว่านุดาวยังไม่ได้ทุกคนฟังคลิปเสียงเนาะเพราะว่ามันเพิ่งออกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนฟังนะคะว่าเขาพูดถึงประเทศไทยยังไงบ้าง คือฟังแล้วยังรู้สึกแบบโอ้ my god ทุกคนน่ารักมากทุกคนฟังนะ
สู้ๆ สู้ๆครับ Thailand สู้ๆครับสู้ๆ Thailand
นี่
สู้ๆ Thailand
นี่
นิดนึงนิดนึง Yeah. Charge fun. อยากพอร้อยผมมา พี่ยาจะได้ไหม โอเค Upper. Quick. Oh. Okay. สู้ๆครับ Thailand สู้ๆครับสู้ๆ Thailand
เนี่ยทุกคนเห็นไหม คือเราฟังเรายังรู้สึกชื่นใจแทนมากๆเลยนะคะ คือหนุ่มคนนี้นะคะเขาเป็นนักแสดงนะคะชาวอังกฤษนะคะบินตรงจากนะคะโซลาเซลโซลาเซลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> บินตรงม <laughs> โอ้ยนุชดาวเธออ่านข่าวยังไงบินตรงจากโซลาเซลล์ บินตรงจากโซลาเซลล์กูอยากจะบ้าตายมันมีประเทศไหนซื้อโซลาเซลล์ <laughs> อ่านเองขำเองทุกคนเนาะเขาเป็นนักแสดงนะคะชาวอังกฤษนะคะ ทุกคนบินตรงนะคะ มอบโซลาเซลล์ถึงมือตำรวจ ไม่ใช่สิตชด.จังหวัดตราดหรือว่าทหารนะคะ ทุกคนเนาะที่เขาแบบเป็นตชด.หน่วยที่แบบว่าปกป้องดูแลนั่นแหละค่ะ ทุกคนเนาะก็มีชาวทหารด้วยนะคะ ทุกคนเนาะก็เป็นภาพอะไรที่แบบประทับใจมากๆนะคะสู้ๆไทยแลนด์นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ ที่นุดาวอยากจะให้ทุกคนดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าประเทศไทยอ่ะมีแต่คนรักมีแต่คน support นะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่านุดาวได้ยินข่าวว่า บางประเทศนะนุดาวก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนเนาะได้ข่าวว่าเหมือนมีการจ้างนะคะ ทุกคนเนาะจ้างนักข่าวนี่แหละทุกคนแล้วก็จ้างให้แบบมากล่าวหาประเทศไทยอะไรสักอย่างนึงแหละแต่นุดาวไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะนุดาวก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยไอ้ข่าวที่นุดาวเอามานำเสนอทุกคนเนี่ยมันเป็นข่าวที่ต่างชาติแต่ละคนเนี่ยเขามาด้วยใจนะเขาไม่ได้มาเพราะว่าการจ้างนะคะ ทุกคนซึ่งเราเองก็นำเสนอไปน่าจะหลายเคสมากเนาะที่แบบว่าสดๆหมาดๆเนี่ยทุกคนที่เขาเอาของ มาบริจาคให้กับทหาร ตชด. หรือว่าทหารนะที่อยู่บ้านหนองจานนะคะทุกคน หรือว่าอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว สุรินทร์อะไรเงี้ย ก็จะมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเกาหลี ชาวญี่ปุ่น แล้วก็ต่างชาติจะเยอะหน่อยนะคะทุกคนเนาะ แต่เกาหลีก็มี จีนก็มี จีนก็มี แล้วก็ญี่ปุ่นก็มีนะคะทุกคนเนาะ คือพวกคนเหล่านี้ทุกคนเขามาด้วยใจนะคะ เขาไม่ได้มาเพราะว่ามีคนจ้างเขา เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ประเทศไทยเราก็เลยอยากจะนำเสนอในมุมมองดีๆของประเทศไทย แล้วล่าสุดนะคะทุกคนค่ะ ทางประเทศไทยเนี่ยหรือว่าทางแม่ทัพภาคที่ 1 เนี่ยเขาก็จะไม่คุยแล้วนะคะ รายงานข่าวล่าสุดสถานการณ์นะคะชายแดนเนาะที่นุดาวได้มีการดูนะการอัปเดตล่าสุดเนี่ยทางแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่มีการคุยหรือว่าประชุมอีกแล้วนะคะทุกคน เพราะเขาบอกว่าเราจะคุยนะคะก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายมีการอพยพนะคะจากพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยหรือว่าเนื้อที่ของพี่น้องประชาชนไทย แล้วบวกกับคำว่าสันติวิธีเนี่ยแกพูดนะแกพูดแม่ทัพภาคที่ 1 พูด สันติวิธีเนี่ยมีไว้สำหรับคนที่มีความจริงใจนะคะต่อการเจรจา เพราะว่าถ้าไม่มีความจริงใจเนี่ยจะกี่สันติวิธีมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะทุกคนเนาะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยท่านเองก็ได้มีการออกมาอัปเดตข่าวสารล่าสุดแล้วนะคะว่าจะไม่คุยนะคะเพราะว่าสันติวิธีเนี่ยมีไว้สำหรับคนที่จริงใจสำหรับคนที่ไม่จริงใจเราก็ไม่ต้องไปมีสันติวิธี และท่านก็ไม่คุยด้วยแล้วก็ออกหนังสืออย่างเป็นทางการแล้วเมื่อเช้านี้เองนะคะทุกคนเนาะอย่างรู้ว่านะคะทุกคนคะหลังจากที่นายกอนุทินนะคะได้มีการพูดคุยกันเนาะทุกคนเนาะก็ได้มีการเริ่มนะคะลงพื้นที่แล้วนะคะว่าจะทำจุดไหนก่อน จุดแรกที่จะทำก็คือจังหวัดสระแก้วนะคะทุกคนเนาะเท่าที่เราดูเมื่อตะกี้เนี่ยก็มีจันทบุรีด้วยนะคะทุกคนเนาะที่จะมีการเริ่มทำนะคะในจุดปักปันที่ชัดเจนนะคะทำแล้วจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหากันนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็นุเราก็เอาแบบมารวมกันนะเผื่อทุกคนจะได้รู้ว่าข่าวสารมันเป็นยังไงบ้าง แต่นุเราเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะดูข่าวสารแล้วแหละนะคะทุกคนเนาะแต่ก็อยากจะมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะทุกคนเนาะสำหรับนุดาวเองแล้วก็ไม่มีอะไรตอบแทน FC ไทยนะนอกจากการที่เราเอาสิ่งดีๆของคนไทยเนี่ยมานำเสนอให้ต่างชาติได้เห็นว่ามันมีคนรักประเทศไทยเยอะอะไรเงี้ยนะคะทุกคนเนาะนุดาวเชื่อว่าคนไทยแต่ละคนก็น่าจะรู้นะคะว่ามีคนรักประเทศไทยเยอะเอาจริงนะทุกคนประเทศไทยอ่ะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนักสำหรับเขามากๆแต่เราก็อย่างน้อยเราได้เห็นเนาะได้เห็นถึงความรู้สึกของต่างชาติที่เขามีต่อประเทศไทยแล้วก็ยอมรับนะว่าประเทศไทยคือแบบมีคนรักเยอะ ประเทศไทยมีคนรักเยอะมากทุกคน ขนาดตอนที่แม่ทัพภาคที่ 2 นะ ดำรงตำแหน่งอะ มีคนลาวที่ติดตามนุดาวเนี่ยทุกคน เขามาคอมเมนต์นะ ให้กำลังใจคุณกันจอมพลัง ให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่ 2 เยอะ อันนี้คนลาวพูดถึงเฉพาะคนลาวที่มาคอมเมนต์นะคะ คนลาวคนอื่นนุดาวไม่รู้ เพราะนุดาวพูดถึงคนที่มาคอมเมนต์ ใครคอมเมนต์ชม ชื่นชมแม่ทัพ ชื่นชมประเทศไทยก็คือคนนั้นรับไปนะคะ นุดาวไม่ได้พูดถึงคนลาวในประเทศนะ ทุกคนต้องทำความเข้าใจ เดี๋ยวก็จะมีพวกหิวทรงหิวแสงมาดูดคลิปไปอีกว่า โอ้ อีนุดาวมันบอกว่าคนลาวเข้าข้างประเทศไทย ตั้งสติก่อนที่จะดูดคลิปคนอื่นไปนะคะ ทุกคนเนาะ นุดาวพูดถึงว่าเฉพาะคนเม้น ถ้าคุณคนไม่ได้เม้นไม่ต้องมาร้อนตัว นุดาวพูดชัดเจนทุกคลิป แล้วก็ไม่มีการอยากให้ใครมาทะเลาะกัน นุดาวนำเสนอข่าวไปตามข่าวนะคะ ทุกคนเนาะ ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราพิจารณาเอาเองนะคะ อย่าดูคลิปคนอื่นไปเพียงแค่อยากได้แสง เอาเล็กๆน้อยๆไปทำคลิปให้คนมาด่าคนอื่น มันเป็นพวกที่ไร้จรรยาบรรณ ไม่มีแสงในตัวเอง ต้องอาศัยแสงคนอื่นนะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะ อย่างล่าสุดก็คือยังไงก็เงินทำรั้วนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือโอ้โหยอดแบบวิ่ง วิ่งเรื่อยๆเลยทุกคน คือแบบโอ้โหจึ้งมากนะคะ ยอดไม่ยุ่งไม่นิ่งอยู่กับที่เลย เนี่ยค่ะ ทุกคน มันเป็นองค์ประกอบภาพรวมที่นุดาวอยากจะมาอัปเดตข่าวสาร ที่จริงคลิปนี้นุดาวไม่ได้แบบนำเสนอแค่ข่าวเดียวนะ อยากจะเล่ารวมๆให้ทุกคนได้รู้กันเนาะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คือรั้วเริ่มต้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ทุกคนเนาะ ที่แรกก็คือ 5.1 กิโลเมตรนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2 เมตร 2 ชั้นนะคะ ทุกคนเนาะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความหนาแน่นของรั้วด้วย แล้วก็ต่อไปก็น่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ ที่เห็นเขาเขียนแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเห็นข่าวในโซเชียลมันเป็นแบบนั้น ก็ลองดูว่าจะเป็นไปตามที่ดาวพูดไหม เพราะว่าสื่อแต่ละสื่อก็อาจจะออกข่าวไม่ตรงกันนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ยังไงก็คือรั้วเกิดขึ้นแน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางนายกท่านก็คือลงนะคะ ประชิดชายแดนเลยนะคะ ทุกคน เพื่อที่อยากจะเห็นผลเร็วๆเนาะ เพราะว่าพี่น้องชาวไทยก็คือแบบใจร้อนอยากจะให้ทำรั้วเร็วๆ เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าเราสูญเสียวีรบุรุษนะคะ ที่แบบเป็นรั้วของชาติเนี่ย ก็คือสูญเสียขาไปหลายนายเหมือนกันเนาะ คนไทยเขาก็อยากให้รีบทำรั้วเร็วๆนะคะ ทุกคนเนาะ โดยส่วนตัวก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงวันนี้ก็มาถึงแล้ว มันเป็นวันที่นุดาวเชื่อว่า คนไทยหลายคนรอคอยทุกคน เพราะว่าอะไร คือถ้าไม่ทำรั้วมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ทุกคน มันแก้ไม่ได้สักทีเนาะ เวลาที่แบบมันพอมันแก้ไม่ได้ทุกคนมันก็มาทะเลาะกันอีลุงตุงนังอ่ะ ก็ให้กำลังใจแล้วกันนะคะ หวังว่าทั้งสองประเทศจะมีข้อยุติกัน แล้วก็ให้เรื่องมันจบลงด้วยดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง FC ไทยแล้วก็ทหารไทยด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจน้องดาวสาวเชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok น้องดาวสาวเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ อีกเพจหนึ่งเป็นเพจสำรองนะคะ น้องนีลาพากินพาเที่ยวนะคะ ทุกคนเนาะ พาคุยพาเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปของหนู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ ไม่บอกวันที่ดีกว่า แต่บอกแค่ว่าเดือนหน้า ปลายๆ เดือนหน้านุดาวจะเข้ากรุงเทพนะ ไปแสดงความยินดีกับน้องเจนนี่นะคะ ทุกคนเนาะ น้องเจนนี่น้องเขาก็จะจบมหาลัยนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ รับปริญญานะคะ ทุกคนเนาะ รอดูคลิปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ